สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นประเด็นในออนไลน์ตอนนี้เด้อค่ะเด้อเป็นลุงพลเนาะค่ะเนาะที่เป็นประเด็นฮอตตอนนี้เด้อค่ะเด้อลุงพลแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะและก็คุณหมอปลาเด้อค่ะเด้อที่โซเชียลเพิ่นเว้าถึงอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมาอัปเดตให้ฟังทั้ง3คนเด้อค่ะเด้อก่อนสิอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะเนาะยายกิตขอโทษแล้วก็ขอ บอกกล่าวเรื่องคลิปวิดีโอไลฟ์สดของยายกิตเมื่อวานนี้ที่ลบหายไปนะพี่น้องคะ อันว่าได้ตั้งใจเจตนาลบเด้อค่ะเด้อยายกิตง่วงนอนเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องคะง่วงนอนหลายแม่นบ่บาดที่นี่สมองเลยเบลอค่ะพี่น้องคะว่าสิกดคำว่าบันทึกพอไลฟ์สดลงแล้วนะพี่น้องคะสิกดคำว่าบันทึกแม่นบ่ก็เลยกดคำว่าลบพี่น้องคะโอ้ยมันก็เลยลบไปเลยพี่น้องประมาณนั้นเนาะเลยเสียดายคำเม่นกับพันในต่อคำเม่นพันในอ่านเบิ่งค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะนั่งไลฟ์สดประมาณ3ชั่วโมงเนาะนั่นละไอ้กดแป๊บเดียวผิดน้อยเดียวพี่น้องครับไปอาดหลาดเลยคลิปวิดีโอข่อยเนาะข่อยเสียดายพี่น้องเสียดายยังคักเลยถ้าสมมติว่าเป็นคลิปวิดีโอคือข่อยนั่งเว้าอยู่เนี่ยสมมติว่าเฮากดลบไปมันพี่น้องค่ะมันยังยั่งอยู่เด้พอเฮากู้ขึ้นมาได้แม่นบ่พอมันอยู่ในเครื่องเฮาอยู่แม่นบ่ อันนี้ไลฟ์สดนะพี่น้องค่ะมันบ่ได้เด้ไลฟ์สดบ่คือคลิปเด้ไลฟ์สดคันว่าลบออกไปแล้วลบไปเลยพี่น้องค่ะกู้คืนก็บ่ได้เพราะมันเป็นการไลฟ์สดเนาะข่อยเสียดายยังจังพี่น้องค่ะตั้งใจเฮ็ดอีจังหยังได้เมื่อวานเนี่ยพี่น้องค่ะเนาะเรื่องประเด็นก็ว่าง่ายมาท่านนี่อ่านคอมเมนต์พวกเจ้านำนี่ล่ะ ข่อยเสียดายเด้อค่ะเด้อเป็นข่อยง่วงข่อยทำเองพี่น้องค่ะมือข่อยนี่ล่ะบันทึกนี่นะเป็นภาษาบ้านข่อยนี่ล่ะข่อยไปกดเข้ามาลบมันคล้ายกันนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะเนาะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อมาแกล้งให้ทราบค่ะผู้ใดพันนี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิอัดมือแรงนี่เด้อค่ะเด้อไลฟ์สดมือแรงก็สิเกี่ยวกับเรื่องวานนี่นำแล้วก็เรื่องประเด็นใหม่นำเนาะค่ะเนาะเป็น2อย่างค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมือแรง ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อส่วนที่คนบ่ได้ฟังเนาะค่ะเนาะแต่คนได้ฟังแล้วก็แล้วไปเด้อค่ะเด้อ สำหรับเรื่องคลิปบอกให้ทราบแล้วเนาะค่ะเนาะว่าบ่ได้ตั้งใจลบมันหลงมันกดลบเองเด้อค่ะเด้อเพราะสมองเบลอมันง่วงนอน มานั่นละสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาเว้าประเด็นที่แบบว่าฮอตในไอ้โซเชียลตอนนี้เนาะค่ะเนาะคือลุงพลเด้อค่ะเด้อลุงพลแล้วคุณอุ๊บแล้วก็คุณหมอปลาค่ะพี่น้องค่ะก็มาเว้าเรื่องลุงพลก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฮอตฮิตอีหยังตอนนี้เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็หลังจากที่เพิ่นให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับคุณหมอปลานี่ล่ะเนาะเพิ่นให้สัมภาษณ์หลังจากเพิ่นมาจากสภ.กกตูมนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเพิ่นยังรักกันกับหมอปลาดังเดิมนะเพิ่นว่าเพิ่นได้เปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่นก็บอกว่ายังส่งการอวยพรนู่นนี่นั่นให้วันปีใหม่อยู่เนาะประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะแล้วบัดทีนี้ยายกิ๊กก็บอกไปแล้วว่ามันบ่เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าท่านหมอปลาน่ะท่านออกคลิปออกวิดีโอแล้วก็ออกสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วว่าท่านน่ะ หยุดการช่วยเหลือแล้วก็หยุดการติดต่อบ่ได้ติดต่อโดนแล้วแต่คุณน้ำฟ้าไปบ้านนั่นล่ะบ่ได้ติดต่อจากเทื่อเนาะค่ะเนาะอันนี้คุณหมอปลาแล้วยืนยันนอนยันดังยันเด้อค่ะเด้อว่าเราบ่ได้ติดต่อกับลุงพลแล้วแต่ว่าลุงพลเราก็บอกว่าเรายังฮักอยู่ติดต่ออยู่นะมันอันนี้ก็ ว่าง่ายว่ามันบ่เป็นความจริงเนาะค่ะเนาะเพราะคุณหมอปลาได้มายืนยันแล้วแม่นบ่บาดทีนี้ ก็จบไปแล้วค่ะพี่น้องคะบ่จบอีกเนาะค่ะเนาะมื้อวานมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะหลังจากเมื่อวานให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วมื้อนี้พี่น้องคะเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์ใหม่เนาะค่ะเนาะให้สัมภาษณ์ใหม่อีกมานี่ก็สัมภาษณ์ผ่านยูทูบเบอร์เด้อค่ะได้ยูทูบเบอร์แน่นักข่าวแน่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะให้สัมภาษณ์เรื่องหยังเรื่องกรณีที่เป็นประเด็นกันในที่ว่าขัดใจกันบ่ถืกใจกันนะพี่น้องคะเรื่อง เครื่องดักฟังในรถหรือเครื่องดักฟังในรถเด้อค่ะเด้อว่า มีคนตัดมีคนติดเครื่องดักฟังในรถของคุณลุงพลนะพี่น้องคะนั่นละลุงพลเราก็เลยโมโหเราเลยสงสัยนะพี่น้องคะเราสงสัยว่าเป็นคนที่มาติดนะคนที่มาติดก็เป็นครอบครัวของคุณหมอปลาแม่นบ่พี่น้องคะประมาณนั้นเนาะลุงพลว่ามีคนมีเขาน่ะเอากล้อง เอาเครื่องดักฟังน่ะมาติดตอนที่เราจะไปเติมน้ำมันเราเลยเห็นว่าซั่นมื้อที่เราเตะกล้องลังนะพี่น้องคะน่ะเราเลยเกิดว่าเกินโมโหว่าซั่นมื้อนั้นพอเรารู้แม่นบ่เราก็เลยเตะกล้องลังว่าซั่นพี่น้องคะแล้วก็วางซั่นเนาะที่เราสงสัยว่าเราเป็นหยังเตะกล้องลังนะพี่น้องคะเรื่องนี้ล่ะเรื่องประเด็นใน เครื่องดักฟังนี่ล่ะแต่ว่ามันบ่เป็นความจริงสำหรับหมอปลาก็สิมาเว้าหมอปลาอธิบายเนาะค่ะเนาะว่าเรื่องคุณลุงพลก่อนเด้อค่ะเด้อว่าเราสงสัยนะเนาะค่ะเนาะระหว่างซี่สงสัยบาดที่นี่เราเลยบอกว่าถ้าสมมติเรารู้เป็นตัวผู้ใดนะมาเอากล้องดักฟังมาติดรถแล้วนะพี่น้องค่ะเราว่าเตะกล้องได้ต่อไปนี่พี่น้องค่ะเราว่าเราสิเตะคนมาติดนี่ละมานั่นล่ะเราก็ใส่แล้วก็เราเอาลมใส่น้ำเนาะค่ะเนาะมันไม่ลมหน่อยได้พี่น้องค่ะเราเอาลมหลายอยู่แล้วใส่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สิทธิ์ของเราเนาะค่ะเรามีสิทธิ์โมโหได้อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ว่านั่นละบาดที่นี่หลังจากเบ้าเครื่อง ดักฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อธิบายเรื่องกล้องนะพี่น้องค่ะกล้องที่คุณหมอปลามาติดให้อ้อมบ้านนะพี่น้องค่ะเนาะว่าเป็นหยังจังเอาออกนั่นล่ะเนาะ คุณลุงเราก็เลยมาบอกว่าเอาออกเพราะว่าตอนนี้เราบ่ต้องการแล้วเพราะว่าท่านยูทูบเบอร์เนี่ยก็หลายช่องอยู่บ้านคุณลุงแม่นบ่แล้วเลยว่าบ่ต้องการยูทูบเบอร์ก็ซ้ำเป็นยามซ้ำเป็นกล้องติดรอบบ้านได้นะพี่น้องคะก็ซ้ำกันเนี่ยเราเลยบ่ต้องการเราเลยเอาออกเพราะว่าเราย่านคนมาดักฟังนะพี่น้องคะเราว่าประมาณนี้เนาะเราเลยว่าบ่ต้องการแล้วบ่ใส่แล้วนะเราเลยปลดออก มานั่นล่ะแล้วบัดทีนี้ส่วนว่า มีประเด็นที่ว่าว่ามีข่าวกระแสลือมาว่าคุณลุงพลกับคุณน่ะหมอปลาบ่ถือกันน่ะมันเป็นความจริงบ่ว่าซั่นนักข่าวกับนักสัมภาษณ์เพิ่นก็ถามเนาะลุงพลว่ามันบ่เป็นความจริงดอกมันก็ฮักกันคือเก่าว่าซั่นเรายังยืนยันว่าเรายังฮักคือเก่าเนาะค่ะเนาะเราบอกว่าคุณหมอปลาน่ะอยากให้เราขอร้องอยากให้คุณหมอปลาเนี่ยมาซอยคดีชมพู่ให้แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคือจังสัญญาไว้แตะก่อนตะเก่าว่าสิมาซอยกันให้มันแล้วแล้วก็วางสิพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าเราบ่ได้เปลี่ยนไประวางสิแล้วก็บอกว่าคุณหมอปลานั่นล่ะเปลี่ยนมาซั่นสำหรับลุงพลเราให้สัมภาษณ์ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าเรายืนยันว่าเราโมโหเรื่องกัน คนมาเอากล้องดักฟังในเครื่องดักฟังในรถเรานะพี่น้องค่ะเรายังยืนยันว่าถ้าเรารู้โตนะเราเตะคนนะพี่น้องค่ะเตะคนมาติดไม่ได้เตะกล้องคือเก่าว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบาดที่นี่ ฝ่ายคุณหมอปลาพี่น้องคะบัดที่มาอัปเดตทั้งคุณหมอปลาเนาะหลังจากที่คุณหมอปลาได้ยินเนี่ยค่ะพี่น้องคะได้ยินเทปคุณลุงพลออกนี่ละอันไลฟ์สดคุณลุงพลออกนี่ละสำหรับมื้อวานนี่คุณหมอปลาแล้วก็ออกมาแถลงข่าวแล้วว่าพี่น้องคะว่าเราเซารักลุงพลแล้วว่าเราหยุดติดต่อช่วยกันช่วยเหลือแล้ว <coughs> เราก็บ่ได้ติดต่อกันคือเก่าแม่นบ่ประมาณนั้นละมาที่นี่เราได้มาฟังไหมล่ะพี่น้องคะฟังเรื่องกล้องดักฟังในรถนี่ละคุณหมอปลาแล้วบอกว่ามันบ่เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหมอปลาว่าท่านบ่ได้ติดแล้วก็ คนในครอบครัวเพิ่นมาติดอยู่รถให้นะพี่น้องคะกล้อง ท้ายเนี่ยนะพี่น้องคะมันกล้องดักฟังเด้นั่นละมาที่นี่คุณหมอปลาบอกว่าเราบ่ได้ติดแล้วครอบครัวเราก็บ่ได้ติดเนาะค่ะเนาะเราเลยบอกว่าคุณลุงนั่นน่ะมีหลักฐานอีหยังจังเว้าจังสั้นนะพี่น้องคะบอกคุณหมอปลาเราเลยเสียใจมันเนาะเราเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณลุงมีหลักฐานนี่นะเอาซิมการ์ดตัวนั้นน่ะไปตรวจอยู่ปตท.ได้เลยว่าผู้ใดติดว่าผู้ใดซื้อมันเป็นของผู้ใดเพราะว่าเป็นของคุณหมอปลาคุณหมอปลาแค่มาติดกล้องวงจรปิดซื้อบ่ได้แอบดักฟังนะพี่น้องขาประมาณนั้นละแล้วก็ยังยืนยันเนาะค่ะเนาะว่าลูกน้องเราหรือว่าครอบครัวเรามาติดให้นะบ่ได้เฮ็ด แล้วคุณลุงพลเป็นยังยังสงสัยหมอปลาหมอปลาระวังสิพี่น้องขาเป็นยังยังบ่สงสัยคนอื่นอาจจะเป็นนักช่องอื่นนักสืบอื่นอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้มาเฮ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องคะเป็นหยังจังมาเจาะจงหมอปลาหมอปลาเลยบอกว่าเราบ่เชื่อใจประมาณนี้เนาะบัดทีนี้ หมอปลาเลยบอกว่าคำเว้าเนี่ยว่ารักหมอปลาว่ารักคุณน้ำฟ้าคือเก่าน่ะคุณหมอปลาบ่เชื่อแล้วว่าซั่นการกระทำของลุงพลน่ะมันบ่คือกับคำเว้าว่าซั่นคำเว้าว่ารักรักรักแต่ว่าการกระทำน่ะมันบ่เป็นหยังซั่นมันตรงกันข้ามว่าซั่นท่านหมอปลาเลยบอกว่าเซาหยุ่งเกี่ยวแล้วแล้วก็บ่ติดต่อนะพี่น้องขาประมาณนี้เนาะถามให้ดีคือขึ้นดีกันบ่ลุงกับลุงพลบ่นะหมอปลาท่านว่าบ่ขึ้นดีเด้อค่ะเด้อต่างคนต่างอยู่นะพี่น้องคะสำหรับเรื่องคดีแล้วก็บอกว่าเราบ่ซอยนะเนาะแล้วก็ยืนยันว่าเราบ่ซอยแต่ว่าเงินค่ารางวัลนำจับก็ยังคือเก่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บัดที่นี่ก็เรื่องอันนี้พี่น้องคะบัดที่เรื่องคุณอุ๊บวิริยะเนาะบัดที่นี่มากล่าวถึงคุณอุ๊บวิริยะในประเด็นเดียวกันเด้อค่ะเด้อเรื่องว่าเรื่องกุญแจนะพี่น้องคะ <coughs> เรื่องกุญแจคอนโดนี่แหละเนาะบาดนี้นี่คุณอุ๊บวิริยะว่าเขาบ่ทวงก็คือยังบ่คืนนะพี่น้องคะเพิ่นก็โพสต์แม่นบ่บาดนี้นี่โพสต์หลายอยู่เนาะค่ะเนาะเอาว่าง่ายว่าโพสต์หลายอยู่พวกเจ้าคงได้อ่านแล้วล่ะบาดนี้นี่มาโพสต์เรื่อง <coughs> คุณลุงพร้อมเด้อค่ะเด้อ <coughs> เรื่องกรณีว่าคุณลุงว่าคุณลุงกับคุณหมอปลายังฮักกันดังเดิมยัง ติดต่อกันอยู่จังซี่นะคุณอุ๊บวิริยะแล้วโพสต์ว่าเป็นการมโนคุณลุงมโนไปเองเพราะว่าความเป็นจริงแล้วคุณหมอปลากับคุณน้ำฟ้าบ่ได้เอาคุณลุงแล้วว่าซั่นคุณลุงอย่ามโนว่าซั่นคุณอุ๊บวิริยะก็ว่าจังซี่เนาะคล้ายๆแบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะพี่น้องขาว่าคุณลุงนี่ล่ะเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ว่าซั่นมโนว่าซั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนที่คุณลุงให้สัมภาษณ์ว่าก็ยังรักก็ยังติดต่อหรือว่าสัมภาษณ์ว่าหายังรักกับคุณหมอปลาคือเก่าคุณหมอปลาก็รักคือเก่าน่ะมันมาเป็นความจริงเพราะเมื่อนั้นน่ะคุณหมอปลากับคุณน้ำฟ้าเนี่ยอัดรายการทีวีกับคุณอุ๊บวิริยะอยู่น่ะนะพี่น้องขาบาดที่นี่ว่าส่งไลน์หากันแล้วก็โทรหากันน่ะมันบ่เป็นความจริงเพราะว่าคุณหมอปลาบ่ได้ติดต่อประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คุณอุ๊บโพสต์พี่น้องขาคุณอุ๊บว่าคุณลุงนี่มโนเด้อค่ะเด้อประมาณนั้นละแล้วก็เรื่องว่า <coughs> บาดที่นี่ สำหรับคุณลุงเนาะค่ะเนาะคุณลุงเราก็บอกว่าที่แบบว่ามีบ่เข้าใจกับคุณหมอปลาเนี่ยนะเพราะว่ามีบุคคลที่สามว่าซั่นบุคคลที่สามคุณลุงเลยบอกว่าบุคคลที่สามเนี่ยคนบ่มีผมว่าซั่นพี่น้องขาประมาณนี้เนาะบางคนหัวแบบโลนบ่มีผมว่าซั่นเคยมากินมานอนอยู่บ้านลุงพลเป็นหยังจังมาเฮ็ดจังซี่ประมาณนี้เนาะค่ะเป็นหยังจังมาแวงเพิ่นที่หลังนั่นนะอันนี้สำหรับลุงพลเนาะค่ะเด้อแล้วว่าประมาณนี้เป็นหยังจังแบบว่าบ่อันว่าง่ายว่าเป็นหยังจัง ตั้งแต่กี้เนี่ยนะคนที่มาว่าง่ายว่าคนมือที่สามเนี่ยแหละคุณลุงพลพาดพิงถึงมือที่สามเนาะค่ะเนาะว่าตั้งแต่กี้น่ะมาบ้านลุงพลน่ะ YouTube ก็บ่ให้เปิดได้พี่น้องขาว่าซั่นYouTube พวก คุณลุงพลก็พากันเปิดให้นะยูทูบเบอร์น่ะซอยกันเปิดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเปิดเรียบร้อยแล้วเป็นหยังจังเอาช่องนั้น มาทำ มา ว่าง่ายว่ามาใส่ร้ายลุงพลเนี่ยล่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะลุงพลเราเลยบอกว่า ว่าคุณหมอปลาเนี่ยเข้าใจผิดว่ามือบุคคลที่สามนี่ล่ะมายุแยงว่าซั่นประมาณนั้นล่ะมานี่ท้ายฝ่ายคุณหมอปลาพี่น้องค่ะก็มาออกตอบโต้เรื่องนี้เนาะค่ะเนาะว่ามันบ่มีดอกบุคคลที่สามมายุแยงนั่นล่ะพอหมอปลาเราเบิ่งเองแล้วรู้เองพอเราได้ยินจากให้คำสัมภาษณ์ของลุงพลเองให้ผ่านถ่ายทอดสดว่าพี่น้องค่ะถึงช่อง YouTube เป็นบ่ก็ได้ยินทางฝ่ายได้ยินมาจากท่านทนายพร้อมมาถ้าพี่น้องค่ะเพราะว่าพอบอกว่าคุณลุงพลเนี่ยบอกทนายว่า มีคนน่ะเอากล้องมาติดอยู่ในรถนะพี่น้องคะกล้องอันดักฟังนี่ล่ะดักฟังนี่ล่ะมาติดแม่นบ่แล้วผู้ใดมาติดก็เป็นครอบครัวของคุณหมอปลาแม่นบ่ประมาณนั้นล่ะบัดนี้ท่านหมอปลาเราก็เลยบ่เชื่อใจลุงพลพอลุงพลเว้าจังนึงแล้วก็ลับหลังเว้าจังนึงเนี่ยล่ะพี่น้องคะพอเรายืนยันไว้ได้ว่าทนายก็บอกว่าลุงพลเป็นคนเว้าแล้วก็คลิปกับลุงพลก็เป็นคนเว้าว่ามีคนเอาไปติดแม่นบ่นั่นล่ะผู้ใดไปติดแม่นไผล่ะก็ไปเป็นครอบครัวหมอปลาแม่นบ่ก็ซ้ำมากล่าวพาดพิงถึงหมอปลา <coughs> ท่านหมอ <coughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อท่านหมอปลาเราเลยบ่เชื่อค่ะพี่น้องคะว่าคุณลุงพลเนี่ยตอนหน้าเว้าจังนึงลับหลังไว้จังนึงเนี่ยนะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะเราก็เลยว่าบ่เชื่อประมาณนี้ล่ะมาสำหรับ คลิปนี้เด้อค่ะเด้อข่าวนี้เนาะค่ะเนาะมาเนี่ยมาสรุปให้ฟังค่ะพี่น้องคะสรุปแล้วว่า คุณลุงยังบอกว่ายังรักกันดังเดิม แค่แบบว่ามีบุคคลที่สามมาทำให้พวกเราทะเลาะกันนะพี่น้องคะว่าเครื่องดักฟังเนี่ยนะถ้าสมมติลุงพลแล้วจับได้ว่าเป็นผู้ใดมาดักฟังเนี่ยนะเราบ่เตะกล้องพี่น้องคะเราสิเตะคนมาดักฟังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเราทิ้งท้ายไว้จ้ะพี่น้องคะมาในฝ่ายทางแบบมาสรุปของคุณหมอปลาเนาะค่ะเนาะคุณหมอปลาเรายืนยันว่าครอบครัวเราบ่ได้ติดกล้อง ติดเครื่องดักฟังนะค่ะเด้อติดตะกล้องถ่ายรูปให้นะพี่น้องคะ ติดกล้อง ถ่ายเนี่ยแหละเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ้อมบ้านเนี่ยเราติดอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ติดเครื่องดักฟังเด้อค่ะเด้อเรายังยืนยันว่าเราบ่ได้ทำครอบครัวเราบ่ได้ทำเรายังยืนยันว่าเราบ่ได้ซอยเหลือลุงพลต่อไปแล้วถึงคดีสิไปเป็นจังไดก็ตามคุณลุงพลสิถูกจับก็ตามบ่ถูกจับก็ตามคุณหมอปลาเราก็บอกว่าเราบ่ประกันเนาะค่ะเนาะคือเราบ่ซอยเหลือแล้วประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคุณอุ๊บวิริยะสรุปประเด็นนี้เนาะค่ะเนาะว่าคุณอุ๊บวิริยะแล้วว่าคุณลุงน่ะมโนเด้อค่ะเด้อว่ามโนว่ายังรักกันคือเก่าน่ะนะคือบ่รักกันแล้วว่าคุณลุงเนี่ยมโนว่าคุณหมอปลารักนั่นล่ะว่ามโนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะเป็นทำนองนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วสำหรับว่าเรื่องคดีอะพี่น้องคะคุณลุงพลเรายังแบบว่ามีความหวังอยากให้คุณหมอปลามาซอยคดีชมพู่ให้มันแล้วเด้อค่ะเด้อคือจังแบบว่าง่ายว่า คือเคยเว้ากันมาก่อนนะพี่น้องคะสำหรับคุณลุงพลเนาะค่ะเนาะมาสรุปให้ฟังว่าเรายังเข้าใจว่าหมอปลารักเราคือเก่าแล้วก็เรายังหวังว่าหมอปลาเนี่ยสิมาซอยคดีเด้อค่ะเด้อคดีชมพู่ให้มันแล้วแม่นบ่พี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะส่วนคุณหมอปลาก็ปฏิเสธเด้อค่ะเด้อว่าบ่ได้คืนดีกันแล้วก็ว่าบ่ได้ติดต่อกันตั้งแต่คุณน้ำฟ้ามีฮ้องไห้ไปนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะส่วนคุณอุ๊บวิริยะก็บอกว่าคุณลุงมโนมานี่เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงมาเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันในไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อเพราะในไลฟ์สดมันสิได้เว้าละเอียดกว่านี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยเว้ายาวบ่ได้ค่ะพี่น้องคะเพราะมันอัปโหลดยากสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็เจอกันมื้อแลงค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ